คลื่นความรู้สึกคือแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกสิ่ง อับราฮัม ฮิกส์ คุณไม่จำเป็นต้องพยายามดิ้นรนเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น แต่คุณน่าจะต้องเปลี่ยนความรู้สึกจากภายในซะก่อน ทั้งจักรวาลก็จะตอบสนองคุณอย่างแม่นยำที่สุด เพราะสิ่งที่คุณรู้สึกกำลังส่งคลื่นออกไปเสมือนกับแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกอย่างกลับเข้ามา ทุกอย่างที่คุณได้รับในวันนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือวิทยาศาสตร์ของพลังงานที่คุณเป็นอยู่ ข้อหนึ่ง ทุกอารมณ์ความรู้สึกคือคำสั่งที่จักรวาลรับเอาทันที เรามักจะถูกสอนนะครับให้คิดบวก แต่จริงๆแล้วสิ่งที่จักรวาลตอบสนองนั้นไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือคลื่นพลังงานที่ออกมาจากความรู้สึกของคุณตอนที่คุณพูดมัน ถ้าคุณพูดว่าฉันเชื่อว่าทุกอย่างจะดี แต่ในใจนั้นก็ยังรู้สึกกลัว พลังงานที่ส่งออกไปก็คือความกลัวไม่ใช่ความเชื่อที่คุณใช้คำพูด เสมือนกับคุณยิ้มแต่หัวใจร้องไห้ จักรวาลนั้นฟังแค่หัวใจของคุณ เทคนิคที่คุณสามารถฝึกได้สำหรับข้อหนึ่งนะครับคือ ฝึกหยุดวันละ หนึ่งถึงสาม นาที ตั้งใจฟังว่าในหัวใจคุณตอนนี้คุณรู้สึกยังไงจริงๆ ตอนที่คุณพูด affirmation กับตอนที่คุณรู้สึกมันรู้สึกอย่างไรกันแน่ บางครั้งนะครับเราอาจจะบอกว่าเรารักตัวเอง แต่ในใจนั้นก็รู้สึกว่าไม่ดีกับตัวเอง โทษตัวเองเสมอ รู้สึกว่าเรามาทำอะไรอ่ะ เราเป็นอะไร บางครั้งนะครับเราก็เผลอโทษตัวเองแบบไม่รู้ตัวครับ ข้อสอง อารมณ์ที่คุณเป็นบ่อยๆ คือแรงดึงดูดชีวิตทั้งหมดของคุณ อับราฮัม ฮิกส์ เรียกสิ่งนี้ว่า emotional set point คือจุดยืนทางอารมณ์ มันคือคลื่นหลักที่คุณแพร่กระจายออกไป โดยที่คุณไม่รู้ตัว ถ้าคุณนั้นเคยรู้สึกผิดซ้ำๆ มันก็จะกลายเป็นจุดยืนในที่สุด แล้วคุณก็จะดึงดูดเหตุการณ์ที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกผิดซ้ำๆ โดยที่คุณนั้นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมชีวิตคุณถึงได้เหนื่อย ยากเย็นดิ้นรนอยู่ตลอดเวลา จงเช็คตัวเองครับ ตอนเช้าและก่อนนอนว่าวันนี้ฉันรู้สึกดีหรือเปล่า วันนี้ฉันรู้สึกอย่างไร แล้วเขียนหนึ่งอารมณ์ที่คุณอยากจะอยู่ในวันพรุ่งนี้ เช่น สบายใจ มั่นใจ และฝึกอยู่ในคลื่นนั้นจริงๆ คุณคือสถานีวิทยุ ถ้าเปิดคลื่นเศร้า คุณจะไม่เคยได้ยินเพลงดีๆ เพลงรักจากคลื่นแห่งความสุขเลย ข้อสาม ความรู้สึกคือสัญญาณ จี พี เอส ที่จักรวาลนั้นนำทาง เวลาที่คุณนั้นรู้สึกดี มันคือเวลาที่จักรวาลบอกว่า ใช่แล้ว เส้นทางนี้เอง แต่เวลาที่คุณนั้นรู้สึกแย่ สังเกตไหมครับว่ามันไม่ใช่สัญญาณ ทำอะไรก็รู้สึกว่าหน่วงๆหนักๆไปหมด สัญญาณแบบนี้นะครับ จักรวาลบอกว่าคุณผิด และมันคือ จี พี เอส ที่บอกว่าคุณหลงทางจากการเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง แต่คนส่วนใหญ่นะครับ ก็ดันฝืนเส้นทาง แล้วก็บอกว่าชีวิตมันต้องลำบากถึงจะสำเร็จ ทั้งที่ความรู้สึกนั้นก็ไม่เคยโกหก เมื่อคุณนั้นรู้สึกแย่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ให้คุณถามตัวเองว่าฉันหลงทางจากความรู้สึกดีอะไรอยู่ แล้วกลับไปเชื่อมต่อกับความรู้สึกที่สว่างกว่า มีความสุข มีกำลังใจมากกว่า เช่น ฉันยังมีทางออก ฉันมีพลังของผู้สร้าง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกเฟล ให้รีบย้ายอารมณ์ครับ ข้อสี่ จักรวาลจะไม่ตอบสนองต่อคำขอ แต่ตอบสนองต่อตัวตนที่คุณเป็นในตอนที่คุณขอจากจักรวาล หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าขอให้ได้ ขอให้รวย ขอให้รัก แล้วจะได้ แต่อับราฮัมฮิกส์บอกชัดว่าคุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณขอ แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่ หากคุณขอในสถานะของคนที่หวาดกลัว ขาดแคลน หรือว่าสงสัย ลังเล จักรวาลนั้นก็จะตอบสนองต่อความกลัวนั้น ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูด เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะอธิษฐานอะไรหรือจินตนาการอะไร ให้เปลี่ยนคลื่นพลังงานในใจซะก่อน ถ้าฉันมีแล้วฉันจะรู้สึกอย่างไร อาจจะใช้คำถามนี้ได้ และฝึกรู้สึกแบบนั้นแล้วค่อยขอ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกไปก่อน ค่อยอธิษฐานนะครับ เสมือนกับคุณเนี่ยขอขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสิบ แต่ดันยืนอยู่ที่ชั้นใต้ดิน ลิฟต์ไม่มารับจนกว่าคุณจะขึ้นมาชั้นเดียวกับมันก่อน ข้อห้า ความรู้สึกคือบันไดที่เชื่อมต่อสู่ความเป็นจริงใหม่ คุณไม่ต้องกระโดดจากความกลัวไปสู่ความสุขสุดขีดในทันที อับราฮัมฮิกส์ได้สอนเรื่องของสเกลอารมณ์ครับ คุณค่อยๆขยับสเกลอารมณ์ก็ได้ สมมติว่าคุณอยู่ที่เกลียดนะคุณอาจจะค่อยๆปรับเรื่องของความรู้สึกเป็นให้อภัย คือบางคนคิดว่าถ้าเกลียดเนี่ยจะต้องมีความสุขที่สุดเลย บางครั้งเนี่ยมันกระโดดขึ้นไปไม่ได้ครับ ค่อยๆไต่ step จะดีกว่า ขอแค่เป็นคุณนะครับ ที่ตั้งใจว่าจะปีนขึ้นไปในสเกลอารมณ์แต่ละวันแต่ละวันให้ดีขึ้น คือแต่ละวันครับไม่ต้องรู้สึกดีเลิศ แต่รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ก้าวหน้าอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพยายามฝืนรู้สึกดีทันที มันยากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อใจนั้นยังจมอยู่กับความเศร้า เสียใจ อาจจะทำให้คุณยิ่งรู้สึกเฟล ยิ่งห่างจากความจริงที่คุณต้องการ อย่าฝืนครับ ค่อยๆไต่ระดับอารมณ์ ให้คุณถามตัวเองว่า อารมณ์ที่คุณรู้สึกในตอนนี้คืออะไร แล้วเลือกอารมณ์ที่สูงกว่าแค่เพียงนิดเดียว แล้วอยู่กับมันจริงๆ เช่น เปลี่ยนจากหมดหวังไปเป็นเฉยๆ ก็ถือว่าคุณได้เปลี่ยน vibration แล้วครับ เช่น ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เขาอกหักหนัก เขาเริ่มจากการบอกตัวเองว่าฉันยังอยู่ ก่อนที่เขาจะรู้สึกว่าฉันเข้มแข็งกว่าที่ฉันคิด คุณก็สามารถทำได้เหมือนเธอนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้สึกเนี่ยจะต้องไต่บันไดขึ้นไป คุณไม่ต้องกระโดดทีเดียวถึงข้างบน แค่ปีนทีละขั้นก็เปลี่ยนแปลง vibration ได้แล้วครับ ข้อหก ความต้านทานในใจคือสิ่งที่มันกีดกันของขวัญจากจักรวาลไม่ให้ไหลมาสู่คุณ คุณอาจจะคิดดีพูดดีทำดีทำทุกอย่างถูกต้องนะครับในโลกความเป็นจริง แต่ถ้าคุณนั้นยังมีความต่อต้านในใจ เช่น ความสงสัย กลัว ลังเล คุณก็จะเป็นเหมือนกับประตูที่ล็อกเอาไว้ ถึงของจะมาส่ง แต่ว่าคนส่งพัสดุก็เข้าบ้านไม่ได้นะครับ อับราฮัม ฮิกส์เรียกสิ่งนี้ว่าแรงต้าน ซึ่งเกิดจากความไม่สอดคล้องระหว่างสิ่งที่คุณนั้นอยากได้ กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคู่ควรจริงๆ เพราะฉะนั้นจงเขียนหนึ่งความปรารถนาของคุณ แล้วขีดเส้นใต้ความรู้สึกที่ขัดขวางมัน เช่น อยากจะมีรักดีๆ แต่ก็รู้สึกว่าฉันไม่พอนะ ฉันไม่คู่ควร จากนั้นให้คุณจินตนาการแล้วนั่งหลับตาแล้วก็พูดว่า ฉันอนุญาตให้ฉันปล่อยความกลัวนี้ออกจากใจตัวเอง พร้อมกับสมาธิ แล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ คือบางคนนะครับรู้สึกว่าตัวเองนั้นยังไม่ดีพอ แต่ก็อยากสำเร็จนะครับ โอป้าเชื่อว่าหลายคนก็มีความรู้สึกแบบนี้นะ อยากสำเร็จแต่ว่าฉันก็ยังไม่เก่งเลยอ่ะ ฉันยังไม่ดีพอ แต่เปลี่ยนใหม่ครับ คุณไม่ต้องดีที่สุดก็ได้ เพราะเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอป้าหรือว่าพี่ๆที่ฟังอยู่ เราเป็นมนุษย์นะครับ ต่อให้คุณเก่งแค่ไหนก็จะมีคนเก่งกว่าคุณอยู่ดี เพราะฉะนั้นคุณแค่เห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพียงพอแล้วครับ แถมยังไม่เสียพลังงานด้วยนะครับ ข้อเจ็ด ถ้าคุณนั้นอยากจะเปลี่ยนโลกภายนอก ให้คุณเปลี่ยนความรู้สึกในใจซะก่อน จำไว้ว่าโลกภายนอกและผลลัพธ์ทุกอย่างนั้น คือภาพสะท้อนทุกอย่างของโลกภายในใจคุณ คุณมีอารมณ์อะไรเป็นตัวเริ่มต้นนั่นแหละครับ ผลลัพธ์ในโลกภายนอก คือจิตใจของเราเนี่ยมันไม่รู้ว่าเรื่องไหนเป็นของใคร ดีไม่ดีมันไม่รู้ครับ มันรู้แค่ว่าคุณรู้สึกแย่ และความรู้สึกแย่ครับเป็นพลังงานลบ ลบก็คือผลักออกไป เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณมีก็จะถูกผลักออกไปครับ คุณอาจจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนคู่ แต่ถ้าคุณนั้นยังรู้สึกแบบเดิมครับ อับราฮัม ฮิกส์ย้ำว่ามันคือสถานการณ์ที่คุณจะต้องรีบปรับครับ เพราะฉะนั้นอยากจะได้อะไรในชีวิตนะครับ จะต้อง match frequency ครับ หมายความว่าคุณจะต้องปรับพลังงานคุณให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการดึงดูด เมื่อคุณปรับพลังงาน อารมณ์ความรู้สึก สิ่งนั้นจึงจะเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หากคุณนั้นไม่ปรับสิ่งนี้ก่อน เพราะฉะนั้นจงฝึกครับ เลือกหนึ่งสิ่งที่คุณอยากจะเปลี่ยนในโลกภายนอก แล้วเขียนว่าถ้าฉันมีสิ่งนั้นแล้วฉันจะรู้สึกยังไง จากนั้นครับให้ฝึกเป็นคลื่นนั้นทุกๆเช้า ค่อยๆฝึกครับ เช่น อยากจะมีความมั่นใจ ก็ฝึกเดิน แล้วก็พูดแบบคนที่มั่นใจ แม้จะยังไม่มีใครเห็นก็ตามครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องรอให้ทุกอย่างเกิดขึ้น คุณเปลี่ยน vibration ตั้งแต่ตอนนี้เลย ข้อแปด คลื่นความรู้สึกคือจุดนัดพบกับทุกสิ่งที่คุณต้องการ ทุกสิ่งที่คุณอยากได้ในชีวิตมีคลื่นความถี่เฉพาะตัว ความรักก็มีคลื่นความถี่หนึ่ง เงินก็มีอีกคลื่นความถี่หนึ่ง สุขภาพก็มีอีกคลื่นความถี่หนึ่ง และคุณจะได้เจอกับสิ่งนั้นก็ต่อเมื่อคุณปรับอารมณ์ความรู้สึกให้ตรงกับมันซะก่อน เพราะฉะนั้นครับคุณอยากฟังเพลงรัก คุณก็ต้องรู้สึกถึงการมีความรักคุณถึงอยากจะไปฟัง คนเรานะครับจะไม่เปิดเพลงรักหรอกครับ ถ้าคุณไม่ได้มีความรัก ให้รู้สึกเป็นที่รักก่อน จึงจะเปิดเพลงนั้น อันนี้คือการเปรียบเปรยนะครับ ข้อเก้า ความรู้สึกดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในโลกภายนอกครับ แต่มันเป็นทางเลือกสำหรับคน คนจำนวนมากครับ เอาความรู้สึกไปผูกกับเงื่อนไข เช่น ฉันจะดีใจมากเลยอะถ้าฉันได้เงิน ฉันจะยิ้มถ้าฉันมีคนรัก ฉันจะสงบถ้าปัญหาฉันหมดไป แต่อับราฮัมฮิกส์ได้บอกไว้ว่าความรู้สึกดีเนี่ยไม่ใช่ผลลัพธ์ แต่มันคือต้นทางต่างหาก ถ้าคุณเลือกความรู้สึกดีได้ตั้งแต่ตอนนี้ คุณจะไม่ต้องรอเงื่อนไขให้เปลี่ยนความจริงอีกต่อไป ในทุกเหตุการณ์ทุกวันนะครับให้คุณถามตัวเองว่า ฉันจะเลือกจะรู้สึกยังไงอะในวันนี้ ฉันอยากจะคิดยังไงกันแน่ คุณเลือกอารมณ์ครับ อย่างน้อยครับ ถ้าเลือกอารมณ์แล้วจงเลือกอารมณ์ที่ทำให้ตัวเองนั้นมีกำลังใจ รู้สึกดีขึ้น แม้เพียงนิดเดียวก็ถือว่าเปลี่ยนคลื่นครับ เช่น เปลี่ยนจากการที่คุณมีอารมณ์เครียดเป็นนิ่งเฉยก่อน แล้วคุณก็ค่อยๆปรับร่างกาย ปรับลมหายใจนะครับ แล้วค่อยๆไปสู่ความสงบในจิตใจ ข้อสิบ จักรวาลนั้นตอบสนองเร็วมากๆครับ ถ้าคุณนั้นมั่นคงในคลื่นเดียว หมายความว่าคุณโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณต้องการ แล้วก็สร้างคลื่นพลังงานที่จะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการกลับเข้ามา คุณไม่จำเป็นต้องขออะไรซ้ำๆครับ คุณแค่มั่นคงอยู่ในคลื่นของการมีแล้ว สิ่งที่คุณต้องการจะเดินทางมาหาคุณเร็วแบบเหลือเชื่อ อับราฮัมฮิกส์บอกไว้ว่า ถ้าคุณอยู่ในคลื่นความถี่แห่งการมีแล้ว จักรวาลนั้นก็จะตอบสนองเร็วมาก บางครั้งก็ในไม่กี่วันนะครับ แต่ปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่เปลี่ยนคลื่นทุกชั่วโมง เดี๋ยวคาดหวัง เอ้ย เดี๋ยวก็กลัวนะ เดี๋ยวก็มั่นใจ เดี๋ยวก็ลังเลสงสัย และสงสัยไหมครับว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยทำไมยังไม่มาถึง เพราะเราสับสวิตช์อารมณ์บ่อยเกินไปครับ เพราะฉะนั้นครับ ฝึกเลือกหนึ่งความปรารถนา แล้วอยู่ในคลื่นความรู้สึกว่ามีแล้ว เป็นแล้ว ให้มั่นคงเลยครับ คิดเพียงแค่อารมณ์เดียวสิ่งเดียว ความรู้สึกเดียว เจ็ดวันครับ อย่างน้อยนะ โดยไม่เปลี่ยนคลื่น เช่น ถ้าคุณนั้นอยากจะมีคู่รักดีๆ ให้พูดกับตัวเองทุกวันว่าเขาอยู่กับฉันแล้วในใจ แล้วก็ส่งพลังรักให้เขาตลอดเวลาครับ โดยสรุปแล้วนะครับ ทุกความรู้สึกของคุณ คือการส่งพิกัดพลังงานไปยังจักรวาล คุณไม่จำเป็นต้องขอทุกอย่างด้วยคำพูดที่ซับซ้อน แค่รู้สึกให้ตรง แล้วก็ยืนหยัดอยู่ตรงนั้น และชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไป อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอทไซน์โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ